ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ T(hree minutes กับผม Oat Teerajet วันนี้เราจะออกเดินทางไปตามหาทางเดินแห่งความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของมนุษย์ เราจะเจาะลึกแนวคิดที่ว่าเมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความท้าทายที่เลวร้ายที่สุด จิตวิญญาณของมนุษย์สามารถอยู่เหนือสิ่งอื่นใดค้นหาความหมายและจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่ ดังนั้นเรามาร่วมเดินทางสำรวจ เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนความทุกข์ยากให้กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ยากเช่นพายุที่ไม่คาดคิดสามารถทำลายความสงบสุขในชีวิตของเราได้ ในช่วงเวลาแห่งพายุฝนฟ้าคะนองเหล่านี้ จิตวิญญาณของมนุษย์ได้รับการทดสอบและเผยให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทั้งหมด ภายในใจกลางของความทุกข์ยากย่อมมีโอกาส โอกาสที่จะค้นพบจุดมุ่งหมายที่อยู่เหนือความโกลาหล โอกาสที่จะสร้างเส้นทางแห่งความสำคัญท่ามกลางซากปรักหักพัง เมื่อเราพิจารณาแนวคิดของการนำทางความท้าทายของชีวิต เรากำลังเจาะลึกเข้าไปในขอบเขตของการเข้าใจจิตใจมนุษย์ และการใช้ประโยชน์จากศักยภาพที่มีมาแต่กำเนิดของเราเพื่อการเติบโต ผ่านเบ้าหลอมความทุกข์ยาก เราค้นพบจุดแข็งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรามี การเปลี่ยนแปลงที่สอดคล้องกับหลักการของการพัฒนาส่วนบุคคลและจิตวิญญาณของความยืดหยุ่นอย่างลงตัว เรามาดูประวัติศาสตร์กันนะครับ ในช่วงกลางของศตวรรษที่สี่ นักปรัชญาชื่อโสกราตีสต้องเผชิญกับยุคที่สับสนวุ่นวาย เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกรีตและคอร์รัปชัน เขาถูกพิจารณาคดี แต่แทนที่จะยอมจำนนต่อความสิ้นหวัง เขาคว้าช่วงเวลานั้นเพื่อแบ่งปันภูมิปัญญาของเขา และกำหนดความคิดของคนรุ่นต่อๆไป เขาเผชิญกับความทุกข์ยากด้วยความซื่อสัตย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นการพิจารณาคดีของเขาเป็นโอกาสในการอภิปรายเชิงปรัชญา ความยืดหยุ่นของเขาและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ต่อความเชื่อของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ของจิตวิญญาณของมนุษย์ที่ไม่ย่อท้อ ดังนั้นบทสรุปของตอนนี้คือการทบทวนบทเรียนที่ลึกซึ้งว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด จิตวิญญาณของมนุษย์ก็มีความสามารถที่จะส่องทางข้างหน้าได้ ความยืดหยุ่นที่ขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า ความมุ่งมั่นที่ขับเคลื่อนเป้าหมายของเราและจิตวิญญาณที่แน่วแน่ ยกเราขึ้นจากส่วนที่มีความสิ้นหวัง ทั้งหมดนี้เป็นเส้นด้ายที่ถักทอเรื่องราวของการดำรงอยู่ของเรา เมื่อเราดึงเอาเรื่องราวของบุคคลที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางศาสนา นักปรัชญา หรือบุคคลธรรมดาทั่วไปที่พบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา เราดึงเอาแรงที่มาจากแรงบันดาลใจ เรื่องราวเหล่านั้นเตือนว่าความทุกข์ยากไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตเราเองขอให้จำไว้ว่าจุดประสงค์มักเกิดขึ้นจากเบ้าหลอมแห่งความท้าทาย อุปสรรคแต่ละอย่างที่เราเอาชนะนั้นทำให้เราเข้าใกล้การเปิดเผยศักยภาพที่แท้จริงของเรามากขึ้น และค้นพบความหมายที่ลึกซึ้ง ซึ่งแฝงอยู่ในทุกแง่มุมของการเดินทางของเรา ขอบคุณที่รับฟัง T(hree minutes ตอนนี้ จนกว่าจะถึงตอนต่อไป โปรดจำไว้ว่าแม้ท่ามกลางพายุ แสงสว่างของคุณสามารถนำทางคุณไปได้ ส่องสว่างไปสู่ชีวิตที่มีความหมายอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณครับ